ค่ะทุกคน วันนี้กินไข่ค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวค่ะ หยิบตะหลิวแป๊บหนึ่ง มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็หยิบตะหลิวพี่น้องเอ้ย สถานที่มันเป็นใจต้องทำใจนะคะจังหน่อยนะคะ นี่ บ่เอากรอบ บ่เอากรอบมาก ไม่เอากรอบมากนะคะเด้อ หอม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  น้ำปลาพริกต่างหากนะคะบ่ได้ใส่กระเทียมในทอดไข่เด้อค่ะเห็นน้ำปลาพริกต่างหาก ซอยพริกแล้วค่ะซอยพริกแล้ว อืม ซอยพริกแล้วค่ะเด้อค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายเองทำเองนะคะเนี่ย มันก็เลยเห็นแต่แบบนี้แหละค่ะบางทีก็เห็นหน้าบางทีก็บ่เห็นหน้า ต้อง สู้ๆค่ะ เราเป็น ครีเอเตอร์ต้องทำได้ทุกอย่าง ขึ้นแล้ว เอานี้วางไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ก่อนเพื่อสิ เพื่อสิเอาอันเฉียงให้เบิ่งค่ะว่าซอย นี่ ใส่บักนาวน้อยหนึ่ง ใส่บักนาวในไข่เจียวน้อยหนึ่ง ใส่มันแซ่บๆ นี่ค่ะ บักพริกน้ำปลาที่ซอยไว้แล้ว ทันได้ใส่เด้อค่ะบ่ทันบ่ทันได้แล้ว เจียวไข่แป๊บหนึ่ง แล้วก็สิสุกแล้วก็สิ ไปเฮ็ดน้ำปลาพริกนะคะ อืมทุกคน อิ่มอร่อยเรื่องๆ หอมน่ากินมาก เอาแบบพอดีๆค่ะ น่ากินมากเลยหอม อร่อย โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> หอมอร่อยอยู่แต่มันฮ้อนนี่แหละปัญหา อีหลีตัว เอาคลิปยาวจักสามนาทีก็พอละมันฮ้อน มันบ่มีลมเข้าเด้อค่ะในอยู่ในครัวบ่แม่นบ้านเราเด้อค่ะสิได้ ลมโกกลมเข้าได้ นะคะ เอาไว้นี่ก่อน หยิบจานมาก่อนนะคะ หยิบจานมาก่อน นี่ค่ะหยิบจานมาก่อนแล้ว หยิบจานมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่ะทุกคน เบิ่งก่อนเป็นใด นี่เป็นใดเบิ่งก่อน